มาธนาโตไปกัน ครบ แต่เดี๋ยวนะใครเป็นคนสร้างร้านเฟรดดี้แฟสแวร์พิซซ่าร้านเนี้ย ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือผมเป็นคนเล่าเรื่องราวก่อนสงครามที่ทำให้โลกแตกอะไรเนี่ยครับ แล้วก็มีคนแบบว่าเฮ้ยชอบแบบเขาก็เลยมาสร้างแบบเนี้ยครับ แล้วก็เอาอาหารของร้านมาด้วยนะ ว่าแต่เรากำลังไปไหนกันนะ ก็ไปที่ร้านสตาร์บัคครับสตาร์บัคไปกินกาแฟเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นครับที่นั่นเป็นฐานของนักวิทยาศาสตร์สุดๆเก่ง แต่ว่าเนื่องจากสังคมยังไม่ยอมรับนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุด เขาก็เลยต้องหนีกันมาหลบอยู่ในร้านสตาร์บัคกันนะครับ มีหน้าถึงไม่เจอใครฉลาดฉลาดเลย มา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  มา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 เร็วเร็วเร็วหน่อยเอาใครเปิดประตูร้านแมคโดนัลด์ทิ้งไปเนี่ย อ๋อเฮ้ยมาอุดหนุนร้านเขาหน่อยไหม ชวนคุณด็อกเตอร์ก่อนเถอะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณรู้พอรู้จักไอ้คนที่หน้าขาวๆนั่นไป คือมันเอาดึงลูกค้าร้านเราไปหมดเลยอ่ะ ช่วยตามจับมาทีนะ ผมอยากลงโทษมันมากเลยเนี่ย เราไม่ได้เงินมาก ไม่ได้เงินมาเลยเนี่ย โอ้โห ไปดีกว่า โอ้ไปทำไมครับก็ไอ้หน้าขาวนั่นมันชั้นในอดีตเลยจำไม่ได้เหรอ อ่ะอะไรใครเลยอดีตเลยนะ โอ้เออบ้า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 เร็วเร็วโอ้ยเกือบสวยแล้วนะทาราโต้ไปเลยไปเลย ฮีเร็ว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  ร้านนี้สินะสตาร์บัคโอเค มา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  สวัสดีค่ะ รับเลยดีค่ะ ก็ผมจะมา หาตัวนักวิทยาศาสตร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์แล้วคะเราไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมว่าคุณรู้นะ นี่มันอะไรเนี่ย red carpet door trap door เหรอ อ๋อไม่เปิดได้นี่หว่า บอกมานะว่ารู้ไม่รู้ รู้ก็ได้ค่ะ คือพวกเขาซ่อนอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ขอบอกดีกว่าค่ะ เพื่อความมั่นคงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับพวกเขาไปหมดค่ะ รู้อะไรไหมความจริงฉันก็รู้เลยแหละ เพียงแค่เดินอยู่ตรงนี้ฉันก็ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย เพราะมันคืออันนี้ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคนใหม่เหรอ เฮ้ยด็อกเตอร์คนใหม่แล้วเนี่ย ผม ด็อกเตอร์คนใหม่เลย ผมเก่าสุดแล้วเนี่ย เก่าสุดเลยนะ เก่าสุดละ เฮ้ย เชื่อดีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอางี้นะ ฉันเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกชื่อว่าด็อกเตอร์ แล้วก็นู่นนี่นั่น blah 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 โอเค เข้าใจหมดแล้วครับ ดีมาก ไม่ต้องถามว่าไม่รู้เรื่อง จะได้ไม่เหมือนในคนก่อนๆนะ มา แล้วที่ฉันต้องการพวกนายช่วยก็คือ ช่วยมาเป็นกองทัพให้ฉันได้สู้กับตัวเฟรดดี้ที่พวกนายอาจจะเคยได้ยินจากธนาโตมาแล้วนะ ใช่ครับพวกเราเคยได้ยินครับ นั่นแหละ มันมีชีวิตขึ้นจริง เหมือนกับเมื่อ100 กว่าปีก่อนเลยประมาณนั่นแหละผมใช้ไม่ได้ใจหลับไปนาน ว่าแต่ฉันต้องการให้พวกนายมาช่วยอ่ะแล้วพวกของฉันที่อยู่ประมาณ5-6 คนอ่ะกำลังถูกไอ้เฟรดดี้ฆ่าฉันต้องการให้พวกนายมาช่วยเขาอ่ะ แล้วฉันเห็นว่าพวกนายเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันว่านายพวกนายจะต้องทำได้พวกนายเก่งอยู่แล้วใช่ไหมใช่ครับพวกเราเก่งโอเคสู้เราไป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  ครับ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 โอเค มา เดี๋ยวพวกเราเติมอาวุธก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาอาวุธกันที่ร้านอื่นกันนะ โอเคครับได้ครับ คุยกับไอ้พวกนี้เหนื่อยเฮ้ย ว่าแต่ มันมีกันพวกวิทยาศาสตร์คนพวกนั้นมีกี่คนหรอครับก็แป๊บนึงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็มีเป็น10 คนนะ ก็ ผมจะไม่จับพวกเขาแล้วกันอ๋อถือว่าถ้าเกิดพวกเขาช่วยเราเนาะโอเคถ้าเกิด ไป เดี๋ยวค้นหาร้านที่มีอาวุธขายเลยหน่อยดีกว่าเราต้องหากำลังเสริมเพื่อไปช่วยพวกเซน เข้าใจไหม ครับเข้าใจครับ โอ้โห แล้วใครมาใช้นี่ ก็รู้สึกจะเป็นพวกเซนแล้วครับ ทำเป็นลังเลยแล้วเนี่ย โอ้โห ใครคิดผลิตของพวกนี้เนี่ยโอ้โหสำหรับน่าจะเป็นเลสโตเนอร์หรือพวกที่มีความรู้มากพอสมควรนะเนี่ยถึงจะทำได้เนี่ย โอ้โห โอ้เจ๋งอ่ะพวกเขาต้องทำเครื่องอะไรสักอย่างแน่ๆสิบเดี๋ยวตกท่อแป๊บนึง มีทฤษฎีอะไรเนี่ย ถามจริงสิ เซนไม่รู้ทฤษฎีนี้เหรอเนี่ยฮะ แก้ทฤษฎีให้อ่ะ2 บวก 2เท่ากับ เท่ากับ5บวก ไม่ดิเท่ากับ5บวก5 5บวก5ก็เท่ากับ10แล้วก็ ลบไปอีก10แล้วก็บวกไปอีก4โอเค ถ้าเกิดเขาเข้าใจ ถ้าเกิดเขาเข้าใจทฤษฎีนี้เขาก็คงรู้คำตอบของทฤษฎีที่เขาไม่รู้แหละโอเคแก้ทฤษฎีให้แล้ว ทฤษฎี complete โอเค ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เลยในที่นี่ ชิบ ชิบชิบชิบไปทางนี้ไปครบไปครบ ว่าแต่จะไปที่ไหนดีเนี่ย เราไม่มีที่ที่จะไปได้เลย นี่ เราจะไปที่ไหนกัน ไอ้ร้านสีชมพูนั่นร้านอะไรร้านเสื้อผ้าครับแต่ไม่ได้มีชุดเกราะขายโอเคไปกันเถอะ ชิบจิบจิบจิบโอเคครับ โอ้โหเกลี้ยงเลย ไหนบอกมีชุดเกราะขายนะบอกไปร้านเสื้อผ้าไม่มีเลยไป อ๋อเหรอครับเดี๋ยวไปจัดการให้ทีหลังครับเราไม่ต้องจัดการทีหลัง อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะไป หาอาวุธจากไอ้รังนี้กัน เอาทันโตไปไหนเอาอยู่นี่เราจะสร้างอาวุธจากที่นี่แล้วก็เอาอาวุธไปให้พวกวิทยาศาสตร์พวกนั้นแล้วก็ให้พวกเขาไปช่วยเราเข้าใจนะครบโคโจครบผมโอเคเยี่ยมมากมาแก้ทฤษฎีต่อไปกัน เอาละมาดูทฤษฎีนี้กัน2 คูณ 2วู้ง่ายๆ4ไม่ทฤษฎีต่อไป12 คูณ 12เราไม่รู้คำตอบชึบชึบ ได้ทำปืนเสร็จแล้วอ่ะทุกคนได้ปืนครบนะครับได้ปืนครบแล้วครับโอเคเยี่ยมมากมีกระสุนไหมมีครับโอเคแล้วธนาโต้มียังไม่มีครับอ้าว เอางั้นนายก็คอย ไปช่วยเซ็นแล้วกันนะอ่ะโอเคครับพอได้ครับโอเคไปทุกคนไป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  ครับครบ โอเคไหนเดี๋ยวก่อนทดสอบปืนก่อนสิได้ผลจริงเปล่าเดี๋ยวระเบิดอีกเดี๋ยวระเบิดเหมือนชาวบ้านบางระจัน โอ้โห เยอะ โอ้โห ปืนนี่เจ๋งที่สุดโอ้โหแต่ปืนกระสุนให้เก็บไว้ดีกว่า มาทุกคนมาปืนที่สุดถูกทดสอบแล้ว ปืนถูกทดสอบแล้วปืนใช้ได้จริงมาเลยกา เอาเลยนะพวกนาย5 คนคอยอยู่ที่นี่เฝ้าต้นทางไว้ถ้าเกิดมีตำรวจที่ไหนมา ให้ยิงสกัดไว้แต่อย่าให้ถึงตายเข้าใจเข้าใจครับอย่าให้ถึงตายนะจำไว้นะถ้าเกิดถึงตายฉันไม่รับผิดชอบนะเข้าใจครับโอเคพวกที่เหลือตามลงมา โอ้ไม่นะโถ่ยย่า เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยพวกเราไปเลยไหม พวกกันแล้ว <laughs> มีคนตายกันแล้วครับโอ้ย ย่า เฮ้ยโถ่ย เฮ้ย ฉันไปแล้วไหม ก็ พอไหวครับ อ่ะเร็วพวกเราสู้ต่อไปพวกเราสู้ไปไหมครับพอเราจะตายแล้วครับโถ่ยอ่ะ งั้นย่า ย่า เฮ้ยไม่ไหวเลยทำไงดีเนี่ยทุกคน พวกแกไม่สามารถกำจัดฉันได้หรอกนะฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดซะโก้ เดี๋ยวน้ำมันไปเลย ดูสิด็อกเตอร์ที่พวกแกพยายามสู้เพื่อปกป้องเขา เขาโดนฉันตบแกนี้เขาก็จะตายแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้จะตาย แล้วแกเมื่อกี้แกเป็นไรล่ะ ฉันแค่ ส่งสัญญาณเรียกพวกของฉันเท่านั้นแหละหมายความว่าไง พวกลงมาเลย ฉันจะกำจัดพวกแก ไม่สละ ถ้าเกิดพวกนักวิทยาศาสตร์อย่างเรายังอยู่ น้อย พวกแกจะได้ตายกันหมดแน่ๆ เฮ้ย นั่นของนี่นะ ชิบ อันนี้อะไรอะ ชิบ มันจะคราฟอะไรได้บ้างเนี่ย เพื่อที่จะทำลายเครื่องนี้บ้าง เฮ้ย เฮ้ย นั่น แล้วเฟรดดี้แกจะทำอะไรอะ ฉันจะปล่อยพวกซอมบี้ออกมาอีก เพื่อที่จะฆ่าพวกแก โธ่ ซอมบี้อีกแล้ว แต่ก็มีปืนอยู่นะ พวกเราเตรียมสู้กับซอมบี้นะ ปล่อยออกมาเลย ปล่อยเลยสิ ถ้าแน่จริงอะ ได้